ทุกอย่างมีเหตุย่อมมีผลนะคะ เหตุใดในชาตินี้คุณต้องเป็นม่าย เพราะชาติก่อนคุณเคยทำร้ายเหยียดหยามสามีนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้นะคะแอดมินจะมาสรุปโค้งสุดท้ายของวันที่ 1 เมษายน 2565 นะคะ ใครที่รอนะคะมีคนโทรถามเยอะเลยนะคะแอดจะลงหลายวันแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่สะดวกนะคะ วันนี้รีบลงให้ทันทีเลยนะคะท่านอาจารย์ทุกท่านก็สรุปมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ทุกท่านนะคะ ที่แบ่งปันให้ช่องส่องหวย Channel ทางช่อง YouTube นะคะ ให้แอดเป็นสะพานบุญนะคะ แบ่งปันให้กับท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะงวดที่แล้วนะคะ 0330 นะคะ ใครที่โชคดีแอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่ผิดหวัง คลิปนี้ห้ามพลาดแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีตัวไหนบ้าง ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องส่องหวย Channel ทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน ใครที่จะเดินทางไปเที่ยวสงกรานต์นะคะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์อย่าลืมดูแลตัวเองดีๆนะคะ อย่าลืมล้างมือบ่อยๆ สวมหน้ากากอนามัยนะคะ โควิดยังไม่จบเพราะฉะนั้นนะคะ หยุดเชื้อเพื่อชาติ แอดก็อยู่บ้านนะคะ ไม่ได้ไปไหน เนาะแอดก็ ไม่อยากจะออกไปเสี่ยงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิด ร่างกายเราอ่อนแอเราก็ ต้องดูแลตัวเองให้มากๆเลยนะคะ อย่าลืมดูแลพระในบ้าน ดูแลคนที่เรารักนะคะ ดูแลครอบครัวเนาะและที่สำคัญอย่าลืมสะสมบุญกันเยอะๆนะคะ สวดมนต์วันละนิดวันละหน่อยก็ได้นะคะ ที่จะเป็นเสบียงบุญนะคะ ติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติ เพราะฉะนั้นนะคะ การสวดมนต์ใช้เวลาไม่นานนะคะ บทสั้นๆก็ได้นะคะ แอดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า มีตัวไหนบ้าง อาจจะไปตรงกับความฝันของใคร หรือว่าบางคนอาจจะชอบตัวนี้อยู่แล้ว แล้วก็สร้างความมั่นใจใช่ไหมคะ ให้เราว่าอุ๊ย เราชอบตัวนี้นะเอ้ยมันมีชุดนี้ด้วยตัวนี้ด้วยอะไรอย่างนี้นะคะทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ อย่าลืมนะคะ ตัวเลขทุกตัวนะคะ ที่แอดลงในคลิปนี้นะคะ มันก็มีความเสี่ยงนะคะ และที่สำคัญนะคะ ใครดูจบคลิปแอดเชื่อว่ามีโชคแน่นอน มีคน งบน้อยนะคะ ดูได้เลยนะคะ งบน้อยก็อยู่ในคลิปนี้รวมอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ ท่านผู้ชมคะ อย่าลืมนะคะว่า ช่องส่องหวย Channel นะคะ มีเข้ามีหลุดก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะอยู่เป็นเพื่อนแอดให้กำลังใจแอดนะคะจะได้ทำคลิปดีๆเด็ดๆให้กับท่านผู้ชมนะคะอย่าเพิ่งเบื่อแอดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีตัวไหนบ้างนะคะในช่วงที่มีตัวเลขนะคะ ใครดูไม่ทันนะให้แคปหน้าจอเอาไว้ได้เลยนะคะแอดจะไม่บอกเป็นตัวเลขนะคะเป็นในช่วงตัวเลขนะคะจะโชว์ได้ไม่นานนะคะจะผิดกฎของช่อง YouTube เนาะเลข6กับเลข9เป็นตัวเดียวกันนะคะด้านบนแถบสีชมพูนะคะก็จะเป็นตัวเน้นนะคะเห็นไหมคะจะมี3ตัวก็จะมีตัวเน้นตัวรองนะคะแล้วก็ส่วนเลขวิ่งเลขออกกำลังกายนะคะก็จะมี8มี3มี9นะคะใครชอบวิ่งก็จัดไปได้เลยค่ะส่วนตรงกลางนะคะแถบสีเหลืองนะคะก็ตัวเน้นๆเหมือนกันนะคะใครชอบตัวไหนก็จัดไปได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะตัวเลขมีไม่เยอะนะคะส่วนตรงนี้นะคะใครงบน้อยนะคะจัดไปได้เลยนะคะ6กลับเลยนะคะเม็ดเดียวนะคะ สำหรับแอดนะคะชอบ05 06 39 37นะคะ69นะคะกลับด้วยนะคะแอดชอบมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าในวันที่1นะคะ ใครจะโชคดีบ้างนะคะเห็นไหมคะว่าตัวเลขมีไม่เยอะอย่าลืมเลข6กับเลข9เป็นตัวเดียวกันนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะแอดก็ขอให้ร่ำรวยเฮงๆปังๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะตลอดปีและก็ตลอดไปเพราะฉะนั้นนะคะในคลิปนี้นะคะแอดก็มีตัวเลขมาฝากเพียงเท่านี้แอดคิดถึงท่านผู้ชมและก็เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะอย่าเพิ่งทิ้งแอดไปไหนนะคะอยู่เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะถ้าแอดมีตัวเลขเพิ่มเติมเดี๋ยวแอดจะรีบเอามาลงให้ทันทีนะคะถ้าเกิดแอดพูดผิดแอดก็ขอโทษด้วยนะคะ ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ